มีขี้ตาไหม ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่โอ้ยว้าวผู้เดียวพูดคนเดียวกลางสนามบิน ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักจะบินแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตามพี่โจนไปที่ปีนัง ตอนนี้พี่โจนรออยู่ที่นู่นแล้วนะครับ
และมีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป ขอบคุณค่ะ On behalf of Thai Lion Air
Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อ่า Morning. โอเค ที่นี่ทุเรียนเยอะป่ะครับเอ่อ durian
Uh-huh.
In Penang is so many durian they grow in here,
Yeah,
right?
now is the season, a lot of durian now. Yeah.
Oh yeah, and people, they like to eat it.
Oh, very. The people here is their flavor.
<laughs>
Okay.
Uh-huh. Now in Thailand uh, it's a season of durian too,
Yeah.
but it's quite so expensive.
Expensive?
<laughs> Yes. <laughs>
You mean Thailand local also is expensive?
Yes.
Oh. Here also got some is expensive, some is cheaper lah. Depend on the brand.
Uh, uh-huh. two hundred meter.
Ah, you got two hundred. You have my
I think uh, the, uh, over there is a big tree.
the big tree there.
Yes. ไม่รู้ปักหมุดถูกหรือเปล่า ภารกิจตามหาพี่โจนจะเจอไหม Uh, yeah, I think.
Okay. I drop you here.
Okay, yeah. <laughs>
Okay.
รถได้จากเราไปแล้ว แต่ยังหาบ้านไม่เจอ หลังไหนวะ อ่ะ โทรมาพอดี ฮัลโหลป๊อป เอ่อ พี่น่าจะถึงแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินเข้าไป น่าจะอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละ นี่ใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะออกไปรับ ว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ออกไปรับ
อ๋อ พอดีนั่งแก๊ปมาแล้วครับ โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ขอบคุณนะขอบคุณนะ
อ๋อ เดี๋ยว เขามาส่งถึงที่ข้างหน้าซอยใช่ป่ะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะว่าพี่โจนกำลังกำลังสอนอยู่พอดีเลย
อ๋อโอเค
พี่โจนก็เป็นห่วงว่าจะมาไม่ถึง
ผมก็งง
เพราะอะไรอาจารย์
อ้าวไม่ใช่
หาแท็กซี่ยากอยู่
บ่ยากครับ แต่ว่า หาพื้นที่หาใน Grab location มันบ่พอ
อ๋อ
มันก็เลยได้ไปจอดอยู่บน <laughs> ได้ย่างมาอีกหน่อยนึง
อ๋อ
You come back to check it's burnt to the bottom. You burn to the bottom, you close it and done. Another one hours after this.
Yeah, because this is uh yeah.
การมาที่ปีนังมาเลเซีย เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สองของกลุ่มนี้ แต่จริงๆแล้วผมมาห้าเที่ยวแล้วห้าเที่ยวกับกลุ่มอื่นๆด้วย แต่ว่าที่มากับกลุ่มนี้ก็คือเรารู้จักป๊อปกับฉีหรือฮอยอี้เนี่ย มานานมาก ป๊อปเนี่ยเป็นคนอีสาน แต่มาแต่งงานกับคนมาเลที่นี่ ชื่อฮอยอี้ แล้วก็เขาก็มีความคิดที่คล้ายกันมากก็คืออยากจะใช้ชีวิตในแนวทางที่ยั่งยืน ก็ใหม่ๆเขาก็มาทำตลาดทำอะไรช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาก็มาอบรมมาเรียนรู้กับพวกเราเยอะในที่สุดเขาก็อยากจะทำอะไรที่คล้ายๆกันที่นี่ อยากจะสร้างศูนย์เรียนรู้ อยากจะสร้างที่เก็บเมล็ดพันธุ์ อยากจะเก็บเมล็ดพันธุ์ อยากจะอยู่แบบพึ่งตนเอง อันนี้ก็เลยทำให้ ได้มาช่วยกัน ครั้งแรกที่มาก็เมื่อปีที่แล้วก็มาสร้างบ้านดิน ซึ่งจะเป็น โรงเก็บเมล็ดพันธุ์ ปีนี้ก็มาสอนเรื่องการทำเครื่องกรองน้ำ And then they add gravel, charcoal, sand in one drum. And then you can have the pipe connect out from, uh, from the bottom. So this is the old style that people were taught to do in many countries. After we did that, it's so easy to take care of it because these two tanks, you don't need to do anything of it. ที่นี่ก็จะมีคนที่เป็นเครือข่ายของพ็อปกับฉีเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว ถือว่าเป็นกลุ่ม ที่ active มากที่สุดกลุ่มหนึ่ง และ active และทำจริง ไม่ใช่ active แล้วมีแต่พูด active ทำจริงเนี่ย มีไม่มากที่มาเลกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจที่สุด
วันนี้พาพาสมาชิกทำอะไรครับพี่จน
ล้างหิน
<laughs>
ล้างหินล้างทราย
เออเดี๋ยวเราจะเตรียมทำอะไรกันครับ
เราจะเตรียมทำเครื่องกรองน้ำอันนี้จะเป็นหินที่เรากรองเอาฝุ่นเอาอะไรออกจากน้ำ
อืม ครับ โอ้ดู ที่นี่คนที่นี่เขาดูตื่นเต้นมากกับการทำเครื่องกรองน้ำ <laughs> เด็ก เด็กๆอยู่สนุก
เขาตื่นเต้นเพราะว่าเขาอยู่ในโลกของเมืองมานาน อยู่ในเมืองอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมาทั้งชีวิตออกจากสี่เหลี่ยม ก็ขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้านก็กลับไปทำงานทีนี้เขาไม่ได้แตะดินไม่ได้สัมผัสดินมายาวนานมากในชีวิตของเขา ทีนี้การได้มาแตะดินมาเล่นดินมาเล่นน้ำเล่นขี้โคลนมาเล่นไฟมาใช้ชีวิตเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าลึกๆแล้วแต่ละคนก็โหยหาสิ่งเหล่านี้แหละ พอเราได้เล่นนั่นคืออิสรภาพนั่นคือความสุขนั่นคือความหมายของการมีชีวิต
My name is Jaden. I am thirteen years old. I come from Penang. It's very interesting ah, for the natural thing to absorb the chemical, like the bamboo, the charcoal bamboo can absorb the chemical and the smell, the, the fine sand to like filter the, the mud.
ทำไมครั้งนี้ถึงถึงสนใจอยากจะมาเรียนรู้เรื่อง water filter ครับ
โอ้ เพราะเรารู้ว่าเรื่อง น้ำนี่สำคัญมาก
อืม
น้ำทุกที่ตอนนี้ก็เป็นสกปรกแล้วไม่ก็เป็นอันตรายอ่ะ
อ่า
ถ้า ถ้าน้ำประปาก็ใช้ไม่ได้นะอย่าเดิมที่ที่มาเลเซียเดินไม่ได้
เออเหมือนเหมือนเหมือนเมืองไทยเลย <laughs> วิธีการนี้ยากหรือง่ายไงครับเท่าที่เห็นเท่าที่ฟังเท่าที่ลองทำ
เราต้องเราต้องต้อง <laughs> จริงๆไม่ยากนะ ง่ายมากแต่ต้องรู้เอ่อวิธีการทำยังไงอยาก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 ทำยังไงแต่
อ่า อืม
เมื่อเราเข้าใจแล้วนี่ จะง่ายมาก
อืม
แต่เรียนจาก theory อย่างเดียวไม่พอ ต้อง ลงให้ลองให้ดูเองอ่ะอ่า
อ่าต้องทำด้วย
ใช่ครับ แบบนี้จะรู้รู้จริงๆอ่ะวิธีอยากใช้
เออ
water filter อย่างนี้
ครับผมแล้วทำไมพูดไทยเก่งจังครับ
เมื่อก่อน ไม่เก่งแล้วแต่เมื่อก่อนเคยเคยทำงานที่เมืองไทยครับ
โอ
อื้ม
ครับแล้วตอนนี้อยู่บ้านอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ปีนังเลย
อยู่ที่ปีนังครับ อืม
Judy
Judy ค่ะ <laughs>
อ่า Judy you stay in Penang or part of Malaysia?
No, I stay in P J.
P J?
กัวลาลัมเปอร์
P J.
Oh, I said, oh, okay. And why you interested in this workshop for today?
Because I want to learn about water filters. We need to know how to make our own.
Oh,
We need to start building it.
yeah. Uh-huh.
In which area you are, you need to do it.
Uh,
Even in urban, you can start to do that.
mm-hmm, mm-hmm,
And then when you have water is life.
mm-hmm. Yes, it's about the sustainable, right?
Yes.
Yes, it's to how to be self-reliant as well.
Uh, uh-huh.
So without water, we can't survive.
Yes.
So water is life, and also the plants.
Uh, easy or hard to work it?
Uh, in YouTube, it's quite technical.
Mm-hmm.
I wanted to try, but afraid that I'm doing it wrong.
Yeah.
So I was thinking to go over to Pan Pan.
Yeah.
Yes, but it's uh, quite difficult uh, in terms of timing, cost.
<laughs> Mm-hmm.
Yeah, and it was excited last year when we did the mud house, and then this year they say it's water harvesting, awesome.
Wow. <laughs>
So instead of us, he fly here to Malaysia.
Uh-huh. Ah,
Yeah, so we
in
we are very fortunate that uh, Pop and Tree brought them in.
yeah. Ah.
So sometimes you can put a long piece of metal here or wood and put this on top. So the water come to the bottom. Okay.
I stay in the city in Kuala Lumpur. In fact, it's very convenient. I can buy basically what I need. But uh, slowly realize that the food is maybe not what we think. Uh, example, the nutrients in, in the food maybe it's not natural. It's just water content
Yeah.
or some added flavor, added chemical, added, I mean, a lot of added things inside. But uh, whether or not it's the real taste,
Mm-hmm.
uh, slowly we found out it is, it is not.
Uh, my name is Sam.
Mm-hmm.
I'm from Singapore. Uh, I knew about the workshop from the Pop and Tree Instagram,
Uh-huh. Uh-huh. Ah, Instagram.
and I knew Hoi as well, and like, uh, related friends told me about the workshop,
Mm-hmm. Mm-hmm.
and I decided to come and, and learn more about the seed saving and you know doing the water filter and also like self-sufficiency and to meet the community over here.
Mm.
Why? Because uh, I think food security and water are important, especially a lot of contamination and all that. Something we know, but, but we never do. Something we take for granted because we just turn on the tap and clear water. When we start to uh, learn from scratch, compartment, the water go from one compartment to the other compartment.
Mm-hmm.
Then we realize, yeah, it is, it is also fun
Yeah.
to know all this, uh, theory and all this, uh, result.
Uh-huh. Uh-huh.
So yeah, it will be time for us to start
Mm-hmm. Mm-hmm.
doing this. Yeah.
Mm-hmm. What do you think is uh, this way is more important
Um, I think based on what I heard and learned and interacting with the people over the last few days,
Mm-hmm.
I feel like mm, we need to think a little bit more deeper about how we live on a personal level
Mm-hmm.
and also on a societal level, how we need to live in terms of like um, what we purchase, our food,
Mm-hmm.
uh, the type of food that we, we consume, and the type of food that we grow,
Mm.
um, preserving our seeds, uh, seed diversity,
Mm-hmm.
uh, all of these things that every day, you know, in our everyday life, we don't really think about. I think it's a good time to also ask, like, what brings us like inner joy?
Mm-hmm.
Uh, what kind of life do we really want to live? And the kind of life that we've been, we've been uh, told that will make us happy, are those our own conditions,
Mm-hmm.
or is it implemented by someone else? Maybe our parents, maybe the society. Uh, and if we can think clearly about what kind of community, what kind of life that we want to live, then um, I'm sure once we have that inner joy,
Mm-hmm. Mm-hmm.
and then what we do and how we live will help to kind of like heal the environment as well.
About forty years ago, I think it's almost forty-five years ago, there's one prime minister, he said that we will be the number one country in the world who export the rice. So at that time, he hired specialists, rice specialists from America to develop rice for Thai country. But in America, no, no rice, <laughs> but they have specialists. So they got specialists from America to Thailand, and specialists came, and he select the best rice in Thailand. He got two hundred varieties of the best rice in Thailand. In potato in, um, in Europe, they usually have, in South America, more than twenty thousand varieties of potato. But now the whole world, you have less than five varieties in the market now. So everything just like this, everything decreased very fast. We eat less and less and less and less variety very fast. So it's not accident, but the intention of a few company who want us to eat the same thing so they can take profit from everybody equally. So we feel like we have freedom, we enjoy our life, but we have no freedom on our health. This is the way they control us, by control our food.
Maybe what go? Because I meet
ผมได้เจอกับเกษตรกรนะครับ คนที่ทำในพวกสวนอินทรีย์ครั้งแรก ๆ เลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา เขาก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายของของของพืชพันธุ์เหมือนกัน ทีนี้พอมันมีบริษัทจากต่างชาติเข้ามาเนาะหรือว่า บริษัทที่ ขายผักขายอะไรจากข้างนอกเข้ามาครับ ราคามันถูกกว่า มันก็ ทำให้คนที่นี่เริ่มที่จะไม่ไม่ไม่ปลูกผักไม่ปลูกอะไรกินเองครับ เขาจะซื้อเอาจะจะจะราคาถูกกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องค่าครองชีพที่นี่ต่ำพอออกไปข้างนอกไปซื้ออาหารอะไรมันก็ราคามันถูกด้วย ถ้า จะเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะมันจะถูกกว่าที่ที่ไทยค่อนข้างที่จะจะเยอะ พลังงานมันก็มีส่วนด้วยนะครับ ที่นี่ น้ำมันจะถูกแล้วก็ ค่าไฟอะไรมันจะถูก แล้วก็น้ำมันน้ำมันนี่เป็นทั่วประเทศราคาถูก มันก็เลยทำให้การขนส่งอะไรมันมันราคาถูกด้วย พวกสินค้าอะไรมันก็เลยถูกไปด้วย จึงทำให้คนที่นี่เขาไม่มีวิถีแบบชีวิตแบบ เก่าๆแล้ว เขาจะซื้อกินดีกว่า มันจะเห็นในช่วงหนึ่งครั้งที่มันมีช่วงโควิดที่เข้ามานะครับ ช่วงนั้นจะเห็นว่าคนกลับมาเริ่มปลูกผักเยอะขึ้น กลับมา เริ่มที่จะสนับสนุนเกษตรกรเยอะขึ้น กว่าแต่ก่อน แล้วก็เรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ หรือว่าการพึ่งพาตัวเองเนี่ยคนจะสนใจเยอะขึ้นครับ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าคน เริ่มกลับมาเยอะขึ้น เยอะขึ้นกว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมาละเยอะขึ้นกว่าครั้งแรกๆที่ผมมาอยู่ครับ
Filter, maybe the pond water, the canal water, then pipe water, maybe we test three water or four balik pulang. You know ma, don't old so fast one. The one that old
จริงๆไม่คิดว่าจะสร้างอะไรเลยไม่คิดเลยแค่คิดว่าจะ อยู่บ้านใช่ไหมแล้วก็ตอนนู้นอ่ะตอนทำงานก็ก็เครียดนิดหน่อยใช่ไหมก็เลยป๊อปก็มองเห็นว่าเอ๊ะสถานที่ที่นี่ทำไมคนใส่ซีเมนต์หมดนะทำไมไม่เอามาปลูกของเลยตอนนั้นป๊อปยังไม่รู้ว่าดินเรา <laughs> แย่มากๆเลยเออใช่ไหมเราก็บอกว่าความคิดแค่อยากปลูกของให้ครอบครัวแค่นี้ กิน แล้วก็ก็ ก็ป๊อปอยากทำเราก็โอเคเราทำเลยจริงๆเนาะเราต้องปลูกของเมืองในป่าต่อไปอยากหาปุ๋ยไม่มีปุ๋ยอยากหา topsoil ไม่มี topsoil แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยเรื่องเกี่ยวกับ topsoil เป็นอะไรแล้วก็ compost เป็นอะไรทุกอย่างไม่เหมือนที่คิดที่มาเลเซียนะจะหาขี้วัวก็ไม่ได้ก็ต้องตามวัวกลับบ้านแบบนี้ เออก็ทุกอย่างเลยต้องเรียนรู้แล้วก็ก็เลยเข้าใจว่าเรา คนอะที่อยู่ในเมืองนะเขาอะไม่มีของที่ทำให้เราได้อาหารเลยไม่มีเลยหายไปหมดเลย จริงๆของที่ดีนะเราเอาดินมาปิดไว้เลยแล้วก็เอามาของอ่ะที่กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เอามาปิดเลยให้สูงขึ้นแบบนี้แค่นี้แล้วก็เข้าใจว่าว่าทุกที่จริงๆเป็นแบบนี้เลยในเมือง ก็เลยรู้สึกว่า lost มากๆเลยใช่ไหมเพราะอาหารเป็นเงินแต่เราเอาเงินเราอ่ะทิ้งหมดเลยปิดหมดเลยแต่ไม่มองเห็น แค่นี้แล้วก็ไปหาเงินอีกแต่เงินอยู่ในดินแล้วเราปิดหมดแล้วอ๋อใช่ก็เลยรู้สึกแบบนี้ So I want to introduce you a little bit uh, of the food. I will. แล้วก็ของเนี่ยเราชอบ complain รัฐบาลนี้ไม่ดีชอบคุยแล้วก็ชอบเปรียบเทียบกันกับคนนี้คนโน้นเนาะ แต่รู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกความรู้สึกว่าทำไมถึงเราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็มีฝึกสมาธิมากขึ้นแต่ทำไมเราก็ยังไม่มีความสุขนะ แล้วก็จริงๆก็เข้าใจว่าถ้าเราใช้พลังงานนี้นะ มาสร้าง มาทำที่อยากได้จะดีกว่าไหม ใช่ไหมก็เลยคิดว่าหยุดแล้วล่ะ หยุด complain หยุดไปหาที่ ถูกใจหาที่ของที่ถูกใจไม่มีหรอกที่ในมาเลเซียในปีนังไม่มี ก็เลยต้องสร้างเนาะ เราก็เลยค่อยๆทำเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแค่นี้คือจริงๆอยากทำให้ครอบครัวตัวเองกับเราชีวิตอยู่สบายขึ้น แล้วก็ ชีวิตที่เราอยากได้ ในใจเรานะ เมืองในป่าล่ะแต่ไม่ง่ายนะที่ว่าแต่ก็ไม่เป็นไรเราทำไปเรื่อยๆแค่นี้เนาะตอนนี้นะก็มองเห็นเป็นป่าจริงๆเลยใช่ไหมไม่ใช่เป็น ในในเมืองแต่เป็นป่าเป็นที่อยากได้เลยเป็นแบบนี้
ไม่ว่าจากไต้หวันหรือมาเลเซียสิ่งที่คนโหยหากันลึกๆมากจริงๆตอนนี้คือเรื่องชุมชน ในสองประเทศเนี่ยผมจะถูกถามเรื่องชุมชนเยอะที่สุดเขาโหยหามากหลังจากใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางฝูงชนมายาวนานเนี่ยเขาก็อยากมีสุขชีวิตที่ดีการมีชีวิตที่ดีต้องมีอาหารที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีชุมชนที่ดีทางนี้ก็เลยไปเรียนที่สวนค่อนข้างเยอะทีเดียวฉะนั้นเขาก็กำลังแสวงหาดิ้นรนหาทางออกกันในวันนี้ ช่วงนี้พวกเราก็ได้มีบริษัทเมล็ดพันธุ์สาธารณะขึ้นมา บริษัทเนี้ยเป้าหมายหลักก็คือการทำให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรม ในทางอาหารของพวกเราเนี่ยให้มากที่สุด ฉะนั้นความหลากหลายทางพันธุกรรมนี้เราจะทำเฉพาะเราไม่ได้ เพราะเราทำไม่ไหวมันต้องพึ่งคนทุกๆคน ทุกชีวิต ต้องกินอาหาร ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่ต้องมาช่วยกันสร้างความหลากหลายทางอาหารขึ้นมาดังนั้นเราจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าประเทศไทยมันจำเป็นจะต้องคิดถึงโลกใบนี้ทั้งโลกเราจะเชื่อมต่อคนที่คิดเหมือนกันได้อย่างไร เพื่อให้เราได้พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้นแล้วก็ดูแลกันมากขึ้นดังนั้นมันมันจึงจำเป็นต้อง สร้างเครือข่าย สร้าง กลุ่มก้อนในที่ต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่งั้นมันจะเกิดการพัฒนาที่จำกัดเกินไปทำให้เราอาจจะไม่ทันกับวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ คือเราอยากจะเห็นการที่เกิดกลุ่มต่างๆขึ้นทั่วทุกมุมโลก และก็กลุ่มเหล่านี้ต่างคนก็ต่างพัฒนาพันธุ์เก็บพันธุ์ของตัวเองสร้างเมล็ดพันธุ์สร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง ทีนี้แต่ละคนก็มีพันธุ์ของตัวเองมันจะเกิดความแตกต่างหลากหลายกระจายไปทั่วเลย แล้วเราก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งนั่นคือความมั่นคง เราจึงเห็นว่า